ปล่อยแขนผัวฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย หยุดนะไหมผมบอกให้หยุดไง
พี่นัทค่ะฟังเจ็บแบบพี่นัทช่วยฟังด้วยนะคะ
อืมหนังบ้า
คุณตบไหม เพื่อผู้หญิงคนนี้
เออเจ้าอีกไหม
ไหมเป็นเมียคุณนะนัท
ตาย กล้าพูดดูสภาพตัวเองสิ เพราะสภาพแบบนี้ไง นัทถึงได้เบื่อ
คุณทำอย่างนี้กับไหมได้ยังไงอะนัท คุณไม่รักไหมแล้วเหรอ
ผมจะไปกับฟาง คุณกลับบ้านไปซะ
โชคดีนะคะ ยิบป้า
นัทนัทอย่าเพิ่งไป
เราก็รู้จักมาตั้งนานแล้วอะ เมื่อไหร่น้องฟางจะ ตกลงรับรักพี่สักทีอะ
อย่ามาปากหวานกับฟางหน่อยเลย พี่นัทก็มีพี่ใหม่อยู่ที่บ้านทั้งคนน่ะ จริงไหมคะพี่เค
ไอเคมันไม่เข้าใจเรื่องความรักหรอก วันๆมันทำแต่งานอะชีวิตมันไร้สีสันจะตาย
อืมแล้วพี่นัทล่ะคะเอาเวลามาจีบฟางอยู่แบบเนี้ยจะเสียงานเอานะคะ
อืม ก็น้องฟางน่ารักขนาดนี้เนี่ย จะไม่ให้พี่หลงได้ยังไงน้องฟาง เออ น้องฟางครับ เราไปเที่ยวดีกว่าไหม พี่เนี่ยอยากจะพาน้องฟางไปเที่ยวทะเลจะแย่อยู่แล้วอะ
อืม ฟางเป็นผู้หญิงนะคะจะให้ไปกับผู้ชายง่ายๆได้ไงอะ ถ้าอยากได้ของดีอ่ะก็ต้องรอหน่อยนะคะ
จ้า
เดี๋ยวฟางขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
นี่แกเอาจริงเหรอไว้นัท แล้วใหม่อะ แกเอาใหม่ไปไว้ไหนวะ
แกก็รู้ ฉันไม่ไหวกับไหมแล้ว ยายนั่นโคตรจืดชืดเลยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย ฉันไปแต่งงานกับยายป้านี้ได้ยังไง
แต่ฉันก็ไม่เห็นว่าใหม่จะเสียหายตรงไหนเลยนุ้ย อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนงานบ้านก็สะอาดเรียบร้อยดี
คนเป็นเมียเนี่ยไม่ได้แค่นั้นนะเว้ยมันก็ต้องเล้าใจตามผัวบ้าง นี่อะไรวะกลับบ้านไปทีไรเนี่ยมีแต่คำถามเสียงบ่นโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
เฮ้ย ฉันเป็นเพื่อนแก ฉันก็เตือนแกได้แค่นี้แล้ววะ
แกก็คอยเอาใจช่วยให้ฉันเนี่ยจีบน้องฟางติดก็แล้วกัน แล้วก็ฉันจะได้ไล่เยป้าเนี่ยออกจากบ้านสักทีอ่ะ
ป้าไหนวะ
ก็ป้าใหม่ไง
เมียแกนะ
เออ
อุ้ย
นัท ทำไมนัทถอดรองเท้าวางเกะกะไว้แบบนั้นน่ะใหม่เพิ่งถูพื้นเสร็จรู้ไหมเลอะเทอะหมดแล้ว
โอ้ย อย่าทำตัวขี้เกียจหน่อยเลยถูนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เออ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยฉันจะไปออกรอบกับไอ้เคมันนะ
นี่จริงเหรอนัทไม่ขอไปด้วยคนได้ไหมอ่ะไม่ได้เจอเคนานแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง อยู่บ้านน่ะดีแล้วถ้าว่างมากแล้วเนี่ยก็ไปทำสวนดิ นั่งนั่งนอนนอนแบบนี้นะเดี๋ยวเขาพิการแย่หรอก
นัทนัทถามว่าไหมไม่ทำงานบ้านเลยหรือไงอ่ะที่บ้านเป็นบ้านอยู่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่เพราะไหมเหรอ
เพราะฉันต่างหากถ้าไม่ได้เงินของฉันบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นที่เก็บขยะไปนานแล้ว
นัท พูดจาไม่ให้เกียรติไหมเลยนะ
ก็ไม่สบายหรือไง แค่งานง่ายๆอ่ะ
นัท
หยุดพูดไปเลยไปจะไปไหนก็ไปฉันจะนอนพักผ่อน เดี๋ยวถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยไปไหนกันต่อดีครับ
ไปดูคอนโดไหมคะ
อืม
ฟังอยากอยู่คอนโดแล้วอ่ะไม่อยากเช่าห้องอยู่อ่ะ
อืม
ปล่อยแขนผัวเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย หยุดนะไหมผมบอกให้หยุดไง
พี่นัทค่ะฟังเจ็บอ่ะพี่นัทช่วยฟังด้วยนะคะ
อืมหนังบ้า
คุณตบไหม เพื่อผู้หญิงคนนี้
เออเจ้าอีกไหม ถ้าแขนฟ้าเขามีรอยเขียวไม่แต่นิดเดียวเนี่ย ผมเอาเรื่องคุณแน่
ไหมเป็นเมียคุณนะนัท
ตาย กล้าพูดดูสภาพตัวเองสิ เพราะสภาพแบบนี้ไง นัทถึงได้เบื่อ
นางผู้หญิงเลว แย่งผัวชาวบ้านเขาอะนี่จะปากดีเหรอ ฮะ
หยุดเลยนะไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมเอาเรื่องคุณแน่
คุณทำอย่างนี้กับไหมได้ยังไงอะนัท คุณไม่รักไหมแล้วเหรอ
โง่ แค่นี้ก็ดูไม่ออกเหรอว่าพี่นัทเขาเลือกใครอ่ะ
ผมจะไปกับฟาง คุณกลับบ้านไปซะ
โชคดีนะคะยิบป้า
นัทนัทอย่าเพิ่งไป
แล้วอย่ากลับไปเหยียบที่บ้านผมอีก
ไปค่ะ
นัท นัทเดี๋ยวก่อน นัท
เข้ามาสิฟาง
นี่ นางนั่นไม่อยู่แล้วแน่นะ ไม่ใช่มันจะมาหักคอฟางล่ะ
มันไม่มีหน้ามาอยู่หรอก ขืนมันมาอยู่มันคงไม่กล้า ลองมันทำอะไรฟางไม่ได้นิดเดียวเดียวพี่ว่ามันตายแน่
พี่นัทนี่เก่งที่สุดเลยค่ะ ฟางรักพี่นัทนะคะ
ต่อไปนี้เนี่ย ฟางอยู่บ้านหลังนี้ให้สบายเลยนะ ถือว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราสองคน
อืม พี่นัท <laughs> พี่นัททำอะไรอ่ะ
ฟาง พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทิ้งของเต็มบ้านแบบนี้ จานแก้วพวกนี้เนี่ยทำไมไม่เก็บไปล้าง ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาเก็บบ้านเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยอะไรของพี่เนี่ยจะบ้าหรือไงช่วงนี้ดูเจมาร์ทบ่อย
ลุกขึ้นมาเก็บของเลยเดี๋ยวนี้เลยลุก
เออเดี๋ยวไปเก็บให้นะ
แล้วเมื่อไหร่จะเก็บ ข้าวเช้าทำไมไม่ทำ
ไม่ทำขี้เกียจหิวก็ออกไปซื้อที่ตลาดดิ
ก็ฟางนั่นแหละที่เป็นคนต้องออกไปซื้อ
ไม่แดดร้อนจะตายใครหิวก็ออกเอง
ฟาง ฟางทำอะไรบ้างเนี่ยตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาฟางไม่ทำอะไรเลยงานบ้านก็ไม่ทำตลาดก็ไม่ออกไปจ่าย
นี่ พี่ให้ฟางมาเป็นเมียหรือให้มาเป็นแม่บ้านอะ
ฟาง
ฟางไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะมีคนทำให้ฟางตลอดอะแล้วตอนเนี้ยพี่ก็ต้องเป็นคนทำให้ฟาง
เธอนี่มันขี้เกียจสาหลังยาวจริงๆเลยอะ รู้อะไรบ้างไหม ถ้าใหม่เขายังอยู่บ้านหลังนี้นะเขาทำงานบ้านให้หมดทุกอย่างเลยอะ
ก็ให้มันทำสิถ้าคิดถึงมันมากอะฟางไปก็ได้นะ
ดีก็ออกไปเลย ผู้หญิงอะไรวะโคตรซกมกไม่มีความเป็นแม่สีเรือนเลย
นี่พี่ว่าฟางเหรอ
เออ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันคงทนอยู่กับผู้หญิงอย่างเธอไม่ได้แล้วอะ ออกไปดิ ออกไป
ไปก็ได้แล้วไม่ต้องมางอนะ
<laughs>
ฉันไม่คิดเลยอะ ว่าฟางเขาจะสวยแต่รูปจูบไม่หอม อยู่บ้านฉันนะแทบไม่ทำอะไรเลยอะฉันทำให้ทุกอย่างเลยนะเว้ย แถมมาทำตัวสกปรกอีกต่างหากอะ
เฮ้ย แกเรื่องของแกเองอะ งานนี้ก็โทษใครไม่ได้นะเว้ย
ฉันรู้ฉันก็เลยให้แกนัดใหม่มาคุยกับฉันนี่ไง ฉันอยากขอโทษไหมอ่ะ ฉันอยากให้ไหมกลับมาอยู่กับฉันอ่ะ
มันสายไปแล้วเลยนะ ไหมเดินออกมาแล้ว แล้วก็ไม่มีวันหวนกลับไปอีกแน่นอน
ยกโทษให้ผมเถอะนะไหม ผมมันโง่เองอ่ะที่มีเพชรอยู่ในมืออย่างไหมแล้วผมไม่รักษาเอาไว้อ่ะ
ไหมจะยกโทษให้นัดนะคะ แต่ไหมไม่มีวันกลับไปหรอกค่ะ ภาพที่คุณตบหน้าไหมแล้วเลือกผู้หญิงคนนั้นน่ะมันยังติดอยู่ในหัว
ไหม
และต่อไปเนี้ยไม่ต้องให้ใครนัดไหมออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าไหมกำลังสนุกกับชีวิตโสดได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง หลังจากที่ทำเพื่อคุณมาตลอดอะนัด โชคดีนะคะ
ไหม
ฉันเตือนแกแล้วอะแต่แกก็ไม่เคยเชื่อฉัน ฉันช่วยแกได้แค่นี้นะเว้ยเพื่อน